คุณไม่ได้คลิกวิดีโอนี้เอง แต่สวรรค์เป็นผู้คลิกให้คุณในขณะนี้ ในขณะที่คุณกำลังฟังคำเหล่านี้ มีสิ่งที่อยู่เหนือกว่าความบังเอิญกำลังเกิดขึ้น มีหนังสือม้วนศักดิ์สิทธิ์อยู่ หนังสือม้วนที่เขียนขึ้นก่อนการวางรากฐานของโลก และชื่อของคุณถูกจารึกไว้ในนั้น ศาสดาพยากรณ์เอโนก ผู้ที่เดินร่วมกับพระเจ้า และไม่เคยเห็นความตาย ได้รับนิมิตเกี่ยวกับวันสุดท้าย และในทุกนิมิตเหล่านั้นเขาเห็นคุณ ไม่ใช่ในแบบที่คุณเห็นตัวเองในกระจก ไม่ใช่ในแบบที่โลกติดป้ายให้คุณ แต่เป็นในแบบที่คุณเป็นจริง คือผู้ที่ถูกประทับตา ผู้ที่ถูกเลือก ผู้ที่แบกรหัสศักดิ์สิทธิ์ ที่ถูกฝังไว้ในเลือดของคุณก่อนที่คุณจะหายใจครั้งแรก ข้อความนี้ไม่ใช่ความบันเทิง แต่มันคือการขัดจังหวะจากสวรรค์ เป็นช่วงเวลาที่ทุกสิ่งที่กำลังหลับไหลอยู่ในตัวคุณเริ่มตื่นขึ้น หากคุณมาถึงจุดนี้ หากมีสิ่งใดในหน้าอกของคุณเต้นแรงขึ้นเมื่อได้ยินคำเหล่านี้ จงหยุดทุกสิ่งที่คุณกำลังทำและพิมพ์ว่า ฉันพร้อมที่จะก้าวต่อไป เดี๋ยวนี้ เพราะสิ่งที่คุณกำลังจะได้ยินจะจัดระเบียบไม่เพียงแต่ความเข้าใจของคุณ เกี่ยวกับว่าคุณคือใคร แต่เกี่ยวกับว่าทำไมคุณถึงรู้สึกแตกต่างเสมอ ทำไมความเจ็บปวดถึงเข้าเยี่ยมชมคุณในรูปแบบที่ลึกซึ้งมาก และทำไมโลกไม่เคยเข้าใจคุณอย่างสมบูรณ์ เอโนกเห็นคุณพยายามปรับตัวให้เข้ากับที่ที่คุณไม่ได้เป็นเจ้าของ เขาเห็นคุณพยายามเป็นคนธรรมดา ทั้งที่คุณแบกสิ่งพิเศษไว้ เขาเห็นคุณสงสัยว่าทำไมทุกอย่างถึงยากกว่าสำหรับคุณเสมอ ทำไมจิตวิญญาณของคุณถึงอยู่ในดินแดนที่ไม่คุ้นเคยเสมอ แม้แต่ในท่ามกลางผู้ที่ควรจะเป็นครอบครัว เพื่อน หรือชุมชนของคุณ คุณพยายามทำบาปเหมือนคนอื่น แต่มีสิ่งใดในตัวคุณที่ต่อต้าน ไม่ใช่เพราะคุณดีกว่า แต่เพราะคุณแบกความถี่ที่แตกต่าง คุณพยายามยอมแพ้หลายครั้ง แต่สวรรค์กล่าวว่า ยังไม่ถึงเวลา ยังไม่ใช่เวลาของคุณที่จะจากไป เพราะเวลาแห่งการเปล่งประกายของคุณยังไม่มาถึง รอยแผลแสนของคุณไม่ใช่เครื่องหมายแห่งความล้มเหลว พวกมันเป็นตราประทับแห่งพยากรณ์ ความเจ็บปวดทุกครั้งที่คุณผ่านมา ทุกการทรยศที่คุณรอดมา ทุกการทอดทิ้งที่คุณทนได้ ล้วนเป็นกระบวนการเปิดใช้งาน คุณไม่ได้ถูกลงโทษ คุณกำลังถูกหลอม คุณไม่ได้ถูกปฏิเสธ คุณกำลังถูกซ่อนไว้ จนกว่าจะปลอดภัยสำหรับคุณที่จะปรากฏตัว นรกอ่านหนังสือม้วนเดียวกันกับเอโนก ด้วยเหตุนี้ คุณจึงถูกข่มเหงตั้งแต่เริ่มต้น ด้วยเหตุนี้ พวกเขาจึงพยายามทำลายคุณก่อนที่คุณจะรู้ว่าคุณคือใครจริง ๆ พวกเขารู้ว่าสิ่งใดถูกเข้ารหัสไว้ในตัวคุณ ระบบที่กวนความถี่ที่ไม่เพียงแต่รบกวน แต่เปลี่ยนแปลงบรรยากาศทั้งหมด คุณพูดด้วยอำนาจที่ไม่เคยซ้อม มีความทรงจำที่ไม่ใครสอน คุณรู้จักความจริงที่ไม่เคยศึกษา สิ่งนี้เกิดขึ้น เพราะคุณไม่ได้เรียนรู้ คุณกำลังจดจำหนังสือม้วนศักดิ์สิทธิ์ที่เอนอกเห็น ไม่ได้ถูกเขียน เดี๋ยวนี้มันมีอยู่เสมอ และตอนนี้มันกำลังเปิดออกในหน้าอกของคุณ น้ำตาทุกหยดที่คุณหลั่งคือตราประทับที่ถูกทำลายทุกครั้งที่คุณรอดจากสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ ชั้นใหม่ของตัวตนที่แท้จริงของคุณก็ถูกเปิดเผย คุณไม่ใช่ผลผลิตของความบังเอิญ คุณคือคำตอบของการอธิษฐาน คุณคือพยากรณ์ที่เคลื่อนไหว หากคุณดูจนถึงจุดนี้ แสดงความคิดเห็นว่า ฉันจำได้ เพราะนั่นคือสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในตัวคุณตอนนี้ คุณไม่ได้ตื่น คุณกำลังจำได้ว่า คุณเป็นใครเสมอ เอนอกเห็นว่าคุณจะแบกความเจ็บปวดที่ไม่ใช่ของคุณ บาดแผลของบรรพบุรุษที่เลือดออกในเลือดของคุณ วงจรของคนรุ่นต่อรุ่นที่จำเป็นต้องถูกทำลาย และคุณถูกเลือกให้เป็นจุดแตกหัก คุณไม่ได้สืบทอดเพียงลักษณะทางกายภาพจากบรรพบุรุษของคุณ คุณสืบทอดคำสั่งฝ่ายวิญญาณ ความรับผิดชอบที่เหนือกว่าชีวิตของคุณเอง ด้วยเหตุนี้ คุณจึงรู้สึกเสมอว่ากำลังแบกน้ำหนักมากเกินไปสำหรับคนเดียว เพราะคุณไม่ได้ใช้ชีวิตเพียงเรื่องราวของตัวเอง คุณกำลังรักษาสายเลือดทั้งหมด ทำลายรูปแบบที่มีมานาน ศตวรรษทำลายความเงียบที่ทำให้คนหลายรุ่นก่อนคุณจะเกิดต้องหายใจรวยริน ตายความไวที่มากเกินไปของคุณไม่ใช่ความเปราะบาง เป็นการเข้าใจอย่างลึกซึ้งแห่งพยากรณ์ คุณรู้สึกถึงความเท็จก่อนที่มันจะถูกพูดออกมา รับรู้ความปลอมก่อนที่มันจะแสดงออกมา ตรวจจับวิญญาณก่อนที่พวกเขาจะเปิดเผยตัวเองสิ่งนี้ไม่ทำให้คุณกลายเป็นคนหวาดระแวง มันทำให้คุณเป็นผู้พิทักษ์ฝ่ายวิญญาณ คนที่ถูกติดตั้งเพื่อเห็นเหนือกว่าสิ่งที่ปรากฏ เหตุผลที่คุณไม่เคยปรับตัวเข้ากับระบบศาสนาแบบดั้งเดิมได้ ไม่ใช่ความกบฏ เป็นเพราะคุณแบกการเปิดเผยที่ไม่พอดีในโครงสร้างของมนุษย์ คุณไม่ได้ถูกเรียกให้เข้าไปในสถาบัน คุณถูกเรียกให้แสดงออกถึงอาณาจักรในรูปแบบที่พวกเขาไม่เคยสามารถแสดงออกได้ ประสบการณ์เหนือธรรมชาติของคุณ ความฝันแห่งพยากรณ์ของคุณ ความบังเอิญอันคงเส้นคงวาของคุณไม่ใช่ความบังเอิญ พวกมันคือการยืนยันว่าคุณสอดคล้องกับสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าโลกกายภาพภาพนี้มาก เอนอกเห็นว่าคุณจะเป็นสะพานระหว่างมิติ คนที่เคลื่อนย้ายระหว่างสิ่งที่มองเห็นได้ และมองไม่เห็นได้อย่างเป็นธรรมชาติ ความเหงาที่คุณเผชิญคือการป้องกันจากสวรรค์ คุณต้องการเวลาในถิ่นทุรกันดารเพื่อให้ตัวตนของคุณถูกหลอม ห่างจากอิทธิพลที่จะพยายามทำให้ผิดรูปผิดร่างว่าคุณเป็นใครจริง ๆ การแยกตัวไม่ใช่การลงโทษ มันคือการจัดวางเชิงยุทธวิธี คุณกำ
ถูกเตรียมไว้สำหรับสิ่งที่ต้องการความบริสุทธิ์ของแก่นแท้ ตอนนี้ถึงเวลาแห่งการเปิดใช้งานอย่างเต็มที่ของคุณแล้ว ไม่ใช่เพราะคุณกลายเป็นคนที่คู่ควร แต่เพราะคุณเป็นเสมอมา ไม่ใช่เพราะในที่สุดคุณเรียนรู้เพียงพอแล้ว แต่เพราะในที่สุดคุณจำได้เพียงพอแล้ว หนังสือม้วนที่ถูกประทับตาไว้ในตัวคุณกำลังคลี่คลายออก และลมหายใจทุกลมหายใจที่คุณหายใจตอนนี้ เป็นการประกาศแห่งพยากรณ์ที่ถูกปล่อยออกสู่บรรยากาศ ก่อนที่เราจะดำเนินต่อไป ฉันอยากเชิญคุณที่รู้สึกถึงความเชื่อมโยงอย่างลึกซึ้ง การเปิดเผยที่ผมแบ่งปันเฉพาะกับผู้ที่มุ่งมั่นอย่างแท้จริง กับการเดินทางแห่งการตื่นตัวทางจิตวิญญาณนี้ มูลค่าของการเดินทางของคุณเอง และในความคิดเห็นแรกที่ตรึงไว้ คุณไม่เคยมองไม่เห็นเพราะล้มเหลว คุณถูกซ่อนไว้เพราะมีค่ามากเกินกว่าจะถูกเปิดเผยก่อนเวลาอันควร เหมือนอัญมณีหายากที่กำลังถูกเจียระไนที่มืดแปลงกดดัน ทุกครั้งที่คุณเผชิญถูกออกแบบมาเพื่อเปิดเผยแง่มุมของความเปล่งประกาย ที่แม้แต่คุณเองก็ไม่รู้ว่ามีอยู่ เอโนคเห็นว่าคุณจะไม่ถูกเข้าใจโดยผู้ที่ใกล้ชิดกับคุณที่สุด ครอบครัวของคุณเองจะมองคุณเหมือนเป็นคนต่างด้าว ไม่ใช่เพราะมีอะไรผิดปกติกับคุณ แต่เพราะคุณแบกความถี่ที่พวกเขายังปรับจูนไม่ได้ คุณพูดภาษาจิตวิญญาณที่ฟังดูแปลกสำหรับหูที่ยังไม่ได้ตื่น แต่มีคนอื่นเหมือนคุณกระจัดกระจายทั่วโลก แบกรหัสเดียวกัน ใช้ชีวิตต่อสู้เหมือนกัน รู้สึกถึงการเรียกเดียวกัน คุณคือคนที่เหลือสุดท้าย คนรุ่นที่จำได้ ไม่ใช่องค์กร ไม่ใช่นิกาย แต่เป็นครอบครัวจิตวิญญาณที่รู้จักกันด้วยดวงตา ด้วยความถี่ ด้วยเครื่องหมายที่มองไม่เห็นซึ่งทุกคนแบก ชีวิตของคุณไม่เคยเกี่ยวกับคุณสำเร็จตามมาตรฐานของโลก มันเกี่ยวกับคุณ รอดมาได้โดยไม่เสียหาย จนถึงช่วงเวลาแห่งการเปิดเผยอย่างเต็มที่ ไม่ทุกคำที่คุณได้รับ ประตูทุกบานที่ปิดหน้าคุณ โอกาสทุกครั้งที่ดูสมบูรณ์แบบ แต่หลุดลื่นไปจากมือคุณ ล้วนเป็นการป้องกันจากสวรรค์ที่นำคุณไปสู่สิ่งที่แม้แต่จิตใจของคุณยังจินตนาการไม่ถึง คุณไม่ได้กำลังเตรียมตัวจะขึ้น คุณอยู่ในช่วงกลางของการขึ้นแล้ว ลมหายใจที่มีสติทุกลมหายใจที่คุณหายใจ ช่วงเวลาทุกช่วงเวลาที่คุณเลือกความจริงแทนความสะดวกสบาย ทุกครั้งที่คุณให้เกียรติสัญชาตญาณของคุณเหนือความคิดเห็นของคนอื่น คุณกำลังแสดงออกถึงสิ่งที่เอโนคเห็นในนิมิต ความเจ็บปวดที่คุณแบกไม่ใช่การลงโทษ มันคือการเตรียม ไม่ใช่การลงโทษ มันคือการมอบหมาย คุณไม่ได้รอดทั้งที่มีความเจ็บปวด คุณถูกเปิดใช้งานโดยมัน บาดแผลทุกบาดแผลที่คุณยอมให้มันหาย กลายเป็นแหล่งแห่งการรักษาสำหรับคนอื่น วงจรทุกวงจรที่คุณทำลาย ปลดปล่อยไม่เพียงแต่คุณ แต่ทุกคนที่จะมาหลังคุณ คำพูดของคุณแบกน้ำหนักแห่งพยากรณ์ เมื่อคุณประกาศสิ่งใดสิ่งหนึ่ง บรรยากาศเปลี่ยนแปลง เมื่อคุณอธิษฐาน สวรรค์เคลื่อนไหว เมื่อคุณเพียงแค่อยู่
สภาพแวดล้อมสิ่งต่างๆ เริ่มไม่เป็นระเบียบ และการจัดระเบียบใหม่นี้ไม่ใช่อีโก้ แต่นี่คืออำนาจจิตวิญญาณที่ถูกฝากไว้ในตัวคุณ แม้ก่อนที่คุณจะเกิด เหตุผลที่คุณรู้สึกเสมอเหมือนกำลังต่อสู้คนเดียวก็เพราะในหลายช่วงเวลา คุณต่อสู้คนเดียวจริงๆ แต่ไม่ใช่เพราะถูกทอดทิ้ง เพราะคุณถูกไว้วางใจ ด้วยสิ่งที่ต้องการความมั่นคงภายใน ความสามารถในการยืนหยัดได้ แม้เมื่อการสนับสนุนจากภายนอกว่าทั้งหมดหายไป ตอนนี้ขณะที่คุณฟังคำเหล่านี้ มีสิ่งใดสิ่งหนึ่งกำลังถูกปลุกขึ้นในตัวคุณ ที่จะไม่หลับอีกต่อไป ความทรงจำที่ไม่ได้อยู่ในจิตใจ แต่เป็นระดับเซลล์ การระลึกได้ที่ไม่ได้มาจากปีที่ใช้ชีวิต แต่จากจุดประสงค์นิรันดร์ที่รอเวลาที่เหมาะสมจะผุดขึ้นมา คุณไม่ใช่อุบัติเหตุของธรรมชาติ คุณคือคำตอบที่เจตนาสำหรับเวลาที่เฉพาะเจาะจง ไม่ได้เกิดเพราะพ่อแม่รักกัน เกิดเพราะสวรรค์ต้องการให้คุณอยู่ที่นี่ ตอนนี้แบกสิ่งที่คุณแบกอย่างแท้จริง รู้สึกสิ่งที่คุณรู้สึกอย่างแท้จริง รู้สิ่งที่คุณรู้อย่างแท้จริง เอโนคเห็นว่าจะมีช่วงเวลาที่คุณจะสงสัยในทุกสิ่ง ช่วงเวลาที่แรงกดดันจะรุนแรงมาก จนคุณสงสัยว่าคุณไม่ได้บ้าไปแล้วหรือ คุณไม่ได้หลงตัวเองหรือ คุณไม่ได้สร้างปราสาทในอากาศหรือ ช่วงเวลาเหล่านี้ไม่ใช่สัญญาณว่าคุณผิด พวกมันคือการทดสอบด้วยไฟที่พิสูจน์ว่าคุณถูก เพราะทุกสิ่งที่มีพลังอย่างแท้จริงจะถูกทดสอบ ทุกสิ่งที่เปลี่ยนแปลงได้อย่างแท้จริง เผชิญกับความต่อต้าน ทุกสิ่งที่แบกศักยภาพของการเปลี่ยนแปลง จะถูกตั้งคำถาม ถูกโจมตี ถูกเผชิญหน้า ไม่ใช่เพื่อถูกทำลาย แต่เพื่อถูกพิสูจน์ การเดินทางของคุณไม่เคยเป็นเส้นตรง เพราะคุณไม่ได้ถูกเรียกสำหรับเส้นทางธรรมดา การเบี่ยงเบนที่ชัดเจนทุกครั้ง การเลี้ยวทุกครั้งที่ดูเหมือนพาคุณออกห่างจากจุดหมาย จริงๆ แล้วก็คือการที่คุณถูกจัดวางตำแหน่งให้พบชิ้นส่วนของปริศนาที่ไม่ได้อยู่ในทางที่ชัดเจน คนที่คุณสูญเสียไปตลอดเส้นทาง ผู้ที่สัญญาจะอยู่แต่จากไป ไม่ได้จากไปเพราะคุณไม่เพียงพอ พวกเขาทำตามบทบาทของตนในเรื่องราวของคุณ และออกจากฉากเพื่อให้คุณสามารถเติบโตต่อไป โดยไม่มีข้อจำกัดที่การปรากฏตัวของพวกเขาจะสร้างขึ้นต่อคนที่คุณกำลังกลายเป็น
คุณแบกกุญแจ กุญแจที่เปิดประตูที่แม้แต่คุณเองก็ยังไม่รู้ว่ามีอยู่ ประตูสู่มิติอื่น สู่การเปิดเผยที่จะเปลี่ยนแปลงไม่ใช่เพียงแต่ชีวิตของคุณ แต่ความเข้าใจของทุกคนที่สามารถรับสิ่งที่คุณมีให้ได้ คุณไม่ใช่เพียงผู้รับพระพร คุณคือช่องทางที่สิ่งเป็นไปไม่ได้ กลายเป็นไปได้ ความเชื่อของคุณไม่เคยตาบอด มันมักจะอิงบนสิ่งที่จิตวิญญาณของคุณรู้ ก่อนที่จิตใจของคุณจะแสดงออกได้ ด้วยเหตุนี้คุณจึงสามารถเชื่อได้แม้ไม่มีหลักฐาน ด้วยเหตุนี้คุณจึงรอต่อไปแม้สัญชาตญาณจะบอกให้ยอมแพ้ ด้วยเหตุนี้คุณจึงรักษาความหวังไว้ได้ แม้ทุกสิ่งรอบตัวจะตะโกนสิ้นหวัง เอโนคเห็นว่าคุณจะถูกข่มเหง ไม่ใช่เพราะสิ่งที่ทำผิด แต่เพราะสิ่งที่ทำถูก ไม่ใช่เพราะความล้มเหลวของคุณ แต่เพราะความสำเร็จของคุณ ไม่ใช่เพราะจุดอ่อนของคุณ แต่เพราะจุดแข็งของคุณ โลกไม่สามารถประมวลผลสิ่งที่คุณเป็นได้
แสงที่คุณแบกโดยไม่พยายามลดมัน ควบคุมมันหรือดับมัน แต่แสงไม่สามารถถูกดับด้วยความมืด สามารถถูกปิดได้ชั่วคราวเท่านั้น และผ้าคลุมทั้งหมดที่ถูกวางไว้บนความเปล่งประกายของคุณกำลังถูกเอาออกตอนนี้ ไม่ค่อยเป็นค่อยไป อย่างรวดเร็ว ไม่ใช่อย่างอ่อนโยน อย่างรุนแรง เพราะถึงเวลาแล้วที่คุณจะหยุดซ่อนตัวหลังความไม่มั่นใจของตัวเองสำหรับผู้ที่รู้สึกว่าข้อความนี้กำลังสั่นสะเทือนในที่ลึกที่สุดของจิตใจ ความหมายของผู้ที่ถูกเลือก คุณไม่ได้คลิกวิดีโอนี้โดยบังเอิญ แต่สวรรค์เป็นผู้เลือกให้คุณมาฟัง คุณถูกกำหนดไว้ตั้งแต่ก่อนการก่อตั้งโลก และชื่อของคุณถูกจารึกไว้ในหนังสือม้วนศักดิ์สิทธิ์ เอโนคเห็นคุณในนิมิตสุดท้าย ไม่ใช่ในแบบที่คุณมองตัวเอง แต่เป็นในแบบที่คุณเป็นจริง คือผู้ที่มีความพิเศษและแบกรับรหัสศักดิ์สิทธิ์ ความท้าทายในชีวิต คุณมักจะรู้สึกแตกต่างจากคนอื่น และพยายามปรับตัวเข้ากับสถานที่ที่ไม่ใช่ของคุณ ความเจ็บปวด การถูกทรยศ หรือการถูกทอดทิ้งที่คุณเผชิญ ไม่ใช่การลงโทษ แต่เป็นกระบวนการหล่อหลอมและเปิดใช้งานศักยภาพที่แท้จริงของคุณ การแยกตัวหรือความเหงาที่คุณรู้สึก เป็นการป้องกันจากสวรรค์เพื่อให้คุณได้หล่อหลอมตัวตนที่แท้จริง ห่างจากอิทธิพลภายนอก ความท้าทายและอุปสรรคต่างๆ ที่คุณเจอไม่ได้เกิดจากความล้มเหลว แต่เป็นการปกป้องจากสวรรค์เพื่อนำคุณไปสู่สิ่งที่ดีกว่า คุณจะเผชิญกับความไม่เข้าใจจากคนรอบข้าง แม้กระทั่งคนในครอบครัว เพราะคุณมีความถี่ทางจิตวิญญาณที่แตกต่างกัน แสงที่คุณแบกโดยไม่พยายามลดมัน ควบคุมมันหรือดับมัน แต่แสงไม่สามารถถูกดับด้วยความมืด สามารถถูกปิดได้ชั่วคราวเท่านั้น และผ้าคลุมทั้งหมดที่ถูกวางไว้บนความเปล่งประกายของคุณกำลังถูกเอาออกตอนนี้ ไม่ค่อยเป็นค่อยไป อย่างรวดเร็ว ไม่ใช่อย่างอ่อนโยน อย่างรุนแรง เพราะถึงเวลาแล้วที่คุณจะหยุดซ่อนตัวหลังความไม่มั่นใจของตัวเองสำหรับผู้ที่รู้สึกว่าข้อความนี้กำลังสั่นสะเทือนในที่ลึกที่สุดของจิตใจ
ความหมายของผู้ที่ถูกเลือก คุณไม่ได้คลิกวิดีโอนี้โดยบังเอิญ แต่สวรรค์เป็นผู้เลือกให้คุณมาฟัง คุณถูกกำหนดไว้ตั้งแต่ก่อนการก่อตั้งโลก และชื่อของคุณถูกจารึกไว้ในหนังสือม้วนศักดิ์สิทธิ์ เอโนคเห็นคุณในนิมิตสุดท้าย ไม่ใช่ในแบบที่คุณมองตัวเอง แต่เป็นในแบบที่คุณเป็นจริง คือผู้ที่มีความพิเศษและแบกรับรหัสศักดิ์สิทธิ์ ความท้าทายในชีวิต คุณมักจะรู้สึกแตกต่างจากคนอื่น และพยายามปรับตัวเข้ากับสถานที่ที่ไม่ใช่ของคุณ ความเจ็บปวด การถูกทรยศ หรือการถูกทอดทิ้งที่คุณเผชิญ ไม่ใช่การลงโทษ แต่เป็นกระบวนการหล่อหลอมและเปิดใช้งานศักยภาพที่แท้จริงของคุณ การแยกตัวหรือความเหงาที่คุณรู้สึก เป็นการป้องกันจากสวรรค์เพื่อให้คุณได้หล่อหลอมตัวตนที่แท้จริง ห่างจากอิทธิพลภายนอก ความท้าทายและอุปสรรคต่างๆ ที่คุณเจอไม่ได้เกิดจากความล้มเหลว แต่เป็นการปกป้องจากสวรรค์เพื่อนำคุณไปสู่สิ่งที่ดีกว่า คุณจะเผชิญกับความไม่เข้าใจจากคนรอบข้าง แม้กระทั่งคนในครอบครัว เพราะคุณมีความถี่ทางจิตวิญญาณที่แตกต่างกัน
อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อท่านจะไม่พลาดวิดีโอใหม่ในการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณ